สวัสดีค่ะพบกับแอดมินนานะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินนามานำเสนอรถเข้าใหม่นะคะเป็นคันนี้เลย MITSUBISHI ATTRAGE เครื่อง หนึ่งจุดสอง GLX นะคะเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ นะคะสำหรับคันนี้นะคะราคาไม่ถึง สองแสน นะคะเดี๋ยวเรามาชมรอบๆรถกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะกระจังหน้าโลโก้จะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะไฟคู่หน้านะคะไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะคันนี้ไฟไม่เหลืองนะคะคันนี้นะคะติดตั้งสเกิร์ตให้รอบคันนะคะสามารถแต่งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ ในส่วนของของยางนะคะดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มแบบนี้นะคะคันนี้ติดสเกิร์ตให้รอบคันสีดำสวยๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านฝาท้ายของ MITSUBISHI ATTRAGE กันบ้างนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะสีดำสวยเลยมีไฟอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะติดสเกิร์ตให้รอบคันแบบนี้เลยนะคะหล่อๆนะคะเป็นรถเก๋งเล็กๆกระทัดรัดเป็นรุ่นประหยัดน้ำมันนะคะเดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันต่อเลยนะคะ สำหรับภายในคันนี้นะคะกระจกนะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะกระจกมองข้างนะคะก็สามารถปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะเป็นพวงมาลัยแบบ power นะคะคันนี้เลขไมล์แค่แสนกว่ากิโลเท่านั้นนะคะรองรับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะภายในคุมโทนด้วยสีดำนะคะเป็นเบาะหนังนะคะตะเข็บด้ายคู่สีแดงแบบนี้นะคะสวยๆเลยจ้า สำหรับเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะกว้างขวางนะคะเบาะหนังใหม่และสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของห้องเครื่องนะคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะเป็นห้องเครื่องเดิมๆนะคะรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อเครื่องแต่อย่างใดแน่นอนนะคะคันหน้าน็อตเม็ดอาร์คฝากระโปรงนะคะทุกอย่างยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยค่ะ สำหรับ Mitsubishi นะคะ Attrage เครื่อง หนึ่งจุดสอง GLX เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้าจะผ่อน หกสิบ งวดนะคะผ่อนอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทนะคะแต่ถ้าผ่อน เจ็ดสิบสอง งวดงวดละประมาณ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะออกง่ายอนุมัติไวนะคะรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ก็สามารถออกรถคันนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะสามารถทักมาสอบถามข้อมูลกับรถบ้านสมชายได้เลยนะคะที่เพจรถบ้านสมชายมินบุรีกทมหรือว่าจะเป็น ไลน์แอดของเรานะคะแอดด้านหน้า เอส ซี ห้าห้าแปด นะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ